ศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ ขอบคุณครับ เอามือลงครับผม
จริงๆก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว พูดไม่ออกนะเพราะว่ามันรู้สึกว่า ทำไมเขาถึง ไม่เห็น น้ำตาของประชาชนเลย เป็นคนให้ได้ก่อนนะครับก่อนที่จะเป็นอย่างอื่นนะครับผมก็ขอพูดแค่นี้ครับ
เอาขอเสียงปรบมือนะครับให้
หนูอยากถามว่าตำรวจนี่มีความจริงใจกับประชาชนบ้างไหมคะ เคยมีบ้างหรือเปล่าที่คิดถึงประชาชน กลับมาปุ๊บ สิบหกไปใหม่ กลับไปที่กรุงเทพใช่ไหม ก็ เมื่อคืนนี้ เป็นที่ประจักษ์เลยว่าเขาไม่เคยเข้าข้างเราเขาไม่เคยอยู่ข้างประชาชน
ขอบคุณครับ นะครับช่วงนี้เป็นทีมงานแต่งค่อนข้างเยอะนะครับไม่เป็นไรนะครับเวทีนี้นะครับทุกคนล้วนเป็นแกนนำนะครับก็เราก่อไฟนะครับ เอ่อ มีมีท่านใดนะครับช่วยก่อไฟให้มันติดสักนิดหนึ่งครับนะครับไม่ว่ากันนะครับพิธีกรรมนะครับไม่สำคัญเท่ากับการรวมใจเป็นหนึ่งนะครับแล้วก็ส่งจิตส่งใจไปสู่นะครับสวน พระนารายณ์พระอินทร์พระเสาร์พระอังคารพระเคราะห์หาร ผลาญศัตรูทั้งหลายหญิงชายผู้ร้ายปราบด้วยอำนาจพระมนต์โอมพระไลประคอนนะครับ โอมประไลประคอนกับมหาปไลประคอน กันสารพัดศัตรูให้ระหุยระหาย ระ ระทดเป็นกุลสีสันสนให้สารวนนั่งตาขาวให้ร้อนให้หนาวทั้งตัวคุก ให้คุกหัวคุกคลั่งคุกตาราง ตาเหลืองตาขาว ระงกระงันเขียวขบฟันเถิดตัวตายตะเกียกตะกายเข้าน้ำไปทุกหนแห่งด้วยศาสตราพระมนต์พระศักดิ์ วาทมหาเฮ นะครับ เพกว่านะครับ นะครับ ไม่เท่าแค่น้ำตาจริงๆนะครับ นะครับต่อไปนะครับเป็นพิธีนะครับเราร่ายมนต์คาถาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับยกยกเตาขึ้นข้างบนหน่อยครับร้อนมันแสบคอมากเลยครับ อ่าตอนนี้นะครับขอ อ่า มันจะมีแถลงการนะครับ
ศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ ขอบคุณครับ เอามือลงครับผม พูดพร้อมกันนะครับครับสุดท้ายนะครับผมเผด็จการจงพินาศครับ ประชาราษฎร์จงเจริญครับ ศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ เผด็จการจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญครับผมขอบคุณครับ
นะครับขอขอขอเสียงปรบมือนะครับให้น้องเจมส์เลยครับ นะครับ นะครับและก็ ต่อไป
ก็ ครับก็ก็จริงๆอ่ะลูกสาวเคยบอกว่า มีคำหนึ่งที่ที่ลูกเคยบอกนะบอกว่าดีใจ ทุกคนเลยว่าที่เราทำเนี่ยทุกอย่างเนี่ยถูกต้องแล้วเราเดินมาถูกทางแล้วนะครับ เราไม่ได้ ล้มล้างสถาบันนี่บอกไว้ก่อนเลยนะเดี๋ยวจะว่า พูดเรื่องสถาบันเราไม่ได้ลงแต่ว่าที่ผมได้ยินมาไม่มีคำว่าสาธารณรัฐนะฮะไม่มีคำว่า Republic นะฮะ Republic เนี่ย ประมุขจะเป็น President นะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับประมุขเรายังเป็น King อยู่นะฮะนะเพียงแต่ว่าที่เขาเรียกร้องมาสามข้อเนี่ยจริงๆผมเห็นด้วยทุกข้อนะครับ จริงๆเนี่ย ทางรัฐเนี่ยอย่างหนึ่งอ่ะภายในหนึ่งหนึ่งในสามข้อนี้ที่ง่ายที่สุดก็คือว่าการ ตั้งสสรนะครับแล้วก็การแก้ไข รัฐธรรมนูญฮะอันนี้เป็นอะไรที่
ห้า หก เจ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่